สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกมลายเกมเศรษฐีนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เราจะมา เอาหลุดอีกแล้วเราจะมารีวิวอีเวนต์นะครับ ประจำวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลย นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็อีเวนต์ที่มาในวันนี้นะครับ เป็นอีเวนต์ตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครใหม่ที่มาในวันนี้เนี่ยชื่อว่า เทพีอูดนะครับ โอ้โหชื่อคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะเทพีสกูตแสดงว่า น่าจะเป็นเหล่าเทพีเหมือนกันใช่ปะอันนี้เพราะว่าเนี่ย อันนี้ก็เทพีสกูตอันนี้เป็นเทพี อูดนะครับ ก็ มาดูความสามารถกันค่า status ก็คุ้มเต่าให้87เยอะอยู่นะครับ มาดูจี้ติดตัวครับ จี้ติดตัวนี่ก็คือเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ เพิ่มค่าผ่านทาง 2 เท่า 100% นะครับ แล้วก็มีโอกาส 40% ไปยังพื้นที่ ในก็ได้ในแถวเดียวกัน ซึ่งความสามารถเหมือนกับตัว นี้เลยนะ เหมือนตัวยุนอาชุดว่ายน้ำทักษะผสม แล้วก็ เนี่ยครับมิลาทักษะผสม แต่ต่างตรงที่คือมิลาทักษะผสมกับยุนอาชุดว่ายน้ำทักษะผสมเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะกว่า อันนี้มันตั้ง 45 นะครับ ส่วนเทพีอูดเนี่ย 40 นะครับ ส่วน skill นะครับ skill ก็คือหากตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะมีโอกาส 30% ไปยังพื้นที่เอ้ยโหพูดเป็นอีสานเลย <laughs> ขออภัยด้วย ก็คือโอกาส 30% ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ทันทีนะครับ หลังจากจ่ายค่าผ่านทางนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ใหม่เลยนะครับ เป็น skill ใหม่ที่เข้าในไลน์เกมเศรษฐีเซิร์ฟไทยนะครับ เพื่อนๆคงยังไม่เห็นเพื่อนๆคงงงกับความสามารถนะครับ ว่าไอ้ 30% ไปยังพื้นที่ใดก็ได้หลังจากจ่ายค่าผ่านทางแล้วคืออะไร ผมจะอธิบายง่ายๆก็คือ ถ้า skill ตัวนี้ออกเนี่ย เราสามารถไปพื้นที่ตรงไหนก็ได้ครับ ทั้ง map มันไม่ได้จำกัดเฉพาะลายนะ มันไม่ได้จำกัดเฉพาะในแถวเดียวกัน คือถ้า skill ตัวนี้ออกเนี่ย เราจะไปพื้นที่ ตรงไหนก็ได้ในแผนที่ครับ อย่างสมมติเราอยู่ในลายนี้เราจะไปลายนู้นก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากัน เพราะว่าใน skill มันไม่ได้เขียนจำกัดบอกว่าเฉพาะในแถวเดียวกัน ก็คือจะไปส่วนใดของแผนที่ก็ได้ถ้า skill ตัวนี้ติดนะครับ แต่ถ้าจะดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดเป็นแบบยกเว้นค่าผ่านทางแล้วไปพื้นที่ใดก็ได้ในแถวเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบต้องจ่ายค่าผ่านทางก่อนนะครับ ถึงจะไป พื้นที่ก็ได้ต้องไปพื้นที่ใดก็ได้ในแถวเดียวกัน ซึ่งโอกาส 30 เนี่ยก็เยอะอยู่นะครับ ถ้าถามว่าไอ้ skill ตัวเนี้ยมันดียังไง มันดีตรงที่คือเราไม่ต้องไปบินครับ เราไม่ต้องไปบินให้เสียเวลา เพราะว่า ตัว skill ตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปบินให้เสียเวลาครับ เพราะว่าถ้า skill ตัวนี้ติดเนี่ย อย่างสมมติถ้าเรา ยังขาดอีกเมืองเดียว เราก็จะจบ คูณ 5 จบ triple จบ line จบ tourism เนี่ย ถ้า skill ตัวนี้ออกเนี่ย เรามีสิทธิ์จบเกมได้เลยนะ แต่ข้อเสียอยู่อย่างคือต้องมันเป็นแบบ จ่ายค่าผ่านทางอะ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบยกเว้นค่าผ่านทาง เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเจอสายล้มละลายเนี่ย ไปเจอเมืองแพงๆก็ข้อเสียอยู่นะครับ อ่ะเรามาดูวิธีหาครับ วิธีหาก็ให้เปิดแพ็คพิเศษครับ ก็ให้หาจากนี่เลยครับ อีเวนต์ตัวละครนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยเนาะ นี่ครับ ต้องหาพวกการ์ดพวกนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องหาคาร์ด S ก่อนนะครับ เราก็ต้องหาทรายแห่งห้วงเวลานะครับ หมายเลข1จนถึง หมายเลข4นะครับ แล้วก็ S บวกนะครับ ต้องหานาฬิกาทราย A บวกหมายเลข1จนถึงหมายเลข3แล้วก็ การ์ดเทพีอูดคาร์ด S ด้วยนะครับ ตามนี้เนาะ ก็วิธีหาครับก็แน่นอนครับ ก็ต้องเปิดแพ็คพิเศษครับ ซึ่ง ไม่พ้นอันนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดสักหน่อยแล้วกันเนาะผมจะเปิดแค่2รอบพอ เพราะว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ อ่ะ ครั้งที่1นะครับ1 2 3อ่ะมาดูจะได้อะไรครับ1 2 3โอ้หมายเลข3กับหมายเลข4ไม่ออกเลยครับ แต่หมายเลข1กับหมายเลข2นี่ออกบ่อยอยู่นะครับ อ่ะครั้งสุดท้ายครับ หมายเลข3หมายเลข4ออกแล้ว เปิดอีกสักรอบดีไหมอ่ะครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะไม่เปิดละ เพราะว่าเพชรหมดพอดีเลยเนี่ย โหแต่นาฬิกาทรายห้วงเวลาออกบ่อยมากนะ นี่ผมได้แล้วครับคาร์ด S ก็รับมาเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็พอรับมาแล้วเนี่ย วัตถุดิบที่ใช้เป็น วัตถุดิบมันจะไม่หายไปนะครับ เราก็รับมาเลย อีเวนต์นี้มันแจกสูงสุด 300 เพชร ก็คือคาร์ด S ได้ 100 เพชร S บวกได้ 200 นะครับ เดี๋ยวเรารับมาเลยคาร์ด S อันนี้หรือป่ะ อันนี้นะครับ นี่ชื่อก็จะขึ้นนะครับ ก็ได้ 100 เพชรแล้ว ที่เหลือเราก็เก็บไว้เนาะนะครับ แต่เท่าที่ผมเปิดไป 3 แพ็คเนี่ย A บวกไม่ออกเลยนะ ไอตัว เนี่ยตัวนาฬิกาทรายไม่ออกเลย แสดงว่านาฬิกาทรายน่าจะออกยากนะครับ แต่อีเวนต์เนี้ยเดี๋ยวเราไปอ่านประกาศครับ ประกาศรู้สึกว่าเราสามารถเอาการ์ดวัตถุดิบ A เนี่ยไปรวมกับ A A อะไรก็ได้นะ มันจะมีโอกาสสุ่ม random วัตถุดิบ A บวกด้วยนะครับ อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับก็คือเอานาฬิกาทรายแห่งห้วงเวลาเนี่ยหมายเลข1จนถึงหมายเลข4เอาหมายเลขอะไรก็ได้ครับอัพให้ตันแล้วก็เอาไปรวมกับ A อะไรก็ได้นะครับมันก็จะสุ่ม random นาฬิกาทรายหรือ มีโอกาสสุ่มได้การ์ดเทพีอูดด้วยนะครับแต่มันจะสุ่ม S ถึง S บวกนะครับถ้าดวงดีเนี่ยได้ S บวกไปเลยก็จบอีเวนต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองรวมให้ดูสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดู buff เสริมก่อนครับว่าถ้าอัพตันเนี่ยจะได้ buff เสริมอะไรนะครับ นี่ครับ buff เสริมนะครับถ้าอัพตันในช่วงระยะเวลาอีเวนต์เนี่ยคุ้มเต๋าโบนัสทองโบนัสคะแนนอันดับส่วนลดค่าผ่านทางส่วนลดการซื้อต่อบวก7นะเพิ่มไปอีก7แล้วก็ buff มันอยู่ตรงนี้ครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 97% นะครับยกเว้นค่าผ่านทางสูงสุด2ครั้งก็คือการ์ดดำ2ครั้งนั่นแหละ แต่ผมว่า2ครั้งให้น้อยนะโหถ้าให้4ครั้งเนี่ยผมว่าอึดอ่ะเอาดีตัวเทพีอูดอ่ะแต่นี่ให้2ครั้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูให้รวมอีกสักครู่นึงแล้วกันเนาะนะครับก็คือให้นำการ์ด ไอตัววัตถุดิบเมื่อกี้ A ไปรวมกับ A อะไรก็ได้นะครับ แต่ก็ยังดีนะที่ไอวัตถุดิบพวกนี้ มันจะไม่หายไปนะเวลาแรกอ่ะคือข้อดีมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละนะครับ อ่ะเราลองรวมให้ดูสักครู่หนึ่งแล้วกัน มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ วัตถุดิบครบทั้ง3หมายเลขหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้คลาส S เรามีแล้ว โอ้ดีครับติด Excellent คูณ2ก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้ประหยัดทองเราด้วยนะครับแล้วก็ไปรวมกับ A อะไรก็ได้ ขอเอา A เงาแล้วกันครับ20พอดีเลย โอ้โหไม่ติดคูณเลยครับ เนี่ยพอไม่ติดคูณปุ๊บมันก็เปลืองทองเรานะครับมันก็เปลืองทองเรา เอา16 10 20อ่ะ แม่เพิ่งมาคูณให้ตอนจบ อ่ะพอได้มาแล้วนะครับเราก็เอาไปรวมนะครับ อ๋อนี่ครับที่จริงอ่ะถ้าเกิดเรานำการ์ดนาฬิกา A บวกเนี่ยไปรวมกับ A บวกอะไรก็ได้นะครับมันก็จะ random สุ่มตัวละครตัวเก่าๆด้วยนะรู้สึกมันมีโอกาสสุ่มได้ตัวละครตัวใหม่ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นขอรวมอันนี้ก่อน นี่ก็จะขึ้นว่าอีเวนต์รวมนะครับมาลุ้นกันว่าผมจะได้อะไร1 2 3ได้หมายเลข2นะครับ ก็เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าผมยังขาดหมายเลขอะไร นี่ครับขาดหมายเลข1แล้วก็หมายเลข3ผมว่านะต้องมีหมายเลขใดหมายเลข1ที่จะหายากอะนะครับ อ่ะรวมอีกสักครู่แล้วกัน ลองดูก่อน ทองผมก็ไม่ค่อยจะมีแล้วด้วยเนี่ยนะครับ เอา หมายเลข1เนี่ยแหละ อ่ะหมายเลข1เหมือนเดิมนี่แหละ โอ้คูณให้ 1.7 เองไอ้ 1.5 พูดผิด โอ้ทองผมจะหมดแล้วด้วยอ่ะ ขอบอกว่าอีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์เปลืองทองมากนะเพราะว่าต้องมาเสียเวลารวมอ่ะนึกดูดิ แล้วเปลืองทองเรามากอ่ะ เนี่ยพอมันไม่คูณปุ๊บทองเราก็จะหมดไปเรื่อยๆอ่ะครับ เดี๋ยวรวมคู่นี้เสร็จก็เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันเนาะนะครับ แม่มาคูณให้ตอนท้าย นะครับ อ่ะแล้วก็รวมเลยนะครับอันนี้รวมคู่สุดท้ายในคลิปนี้แล้วเนาะนะครับ อ่ะรวมไป มาดูกันครับได้หมายเลขอะไร1 2 3ได้หมายเลข1ครับ ก็เท่ากับว่าผมขาดหมายเลข เท่ากับว่าผมขาดหมายเลข3นะครับผมขาดอีกหมายเลขเดียวผมก็ได้เทพีอูดแล้วนะอ่ะก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เท่านี้กันเนาะก็ถือว่าอีเวนต์เนี้ย ผมว่านะหมายเลข3ผมว่าต้องออกยากแน่ผมเดาไว้เลยนะครับก็ต้องภาวนาว่าขอให้ผมได้แล้วกันนะครับอ่ะเพื่อนๆใครที่ อยากได้ตัวละครตัวนี้ก็ขออวยพรให้ได้กันทุกคนแล้วกันเนาะนะครับก็ ตอนนี้ผมขาดนาฬิกา A บวกหมายเลข3นะเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองหาดูนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับถ้าผมได้ตัวละครตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาทดสอบรีวิวกันนะครับเราจะมาทดสอบตัว skill ว่ามันจะออกบ่อยหรือเปล่าซึ่ง skill ไอ้ซึ่งจี้ติดตัวเนี่ยโอกาส 40% ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ในแถวเดียวกันอันนี้คงไม่ต้องรีวิวหรอกเพราะว่าเพื่อนๆรู้ความสามารถกันหมดแล้วนะครับอ่ะก็รีวิวอีเวนต์ใหม่ไว้เท่านี้กันเนาะก็ เป็นอีเวนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับอีเวนต์ก็หมดวันที่4มกรานะครับก็วันที่4นี่รู้สึกตรงกับวันพุธเนาะตรงกับวันพุธก็อีเวนต์หมดวันพุธเพราะว่าวันอังคารเป็นวันหยุดไงนะครับก็อีเวนต์ก็เลยเลื่อนมาหมดวันพุธแทนนะครับก็ขอรีวิวอีเวนต์ไว้เท่านี้กันนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ